สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช็อป Rado Central World นะครับ วันนี้ก็พามาดูคอลเลกชันรุ่นใหม่ล่าสุดของ Rado นะครับ รุ่นนี้คือรุ่น Centrix Super Jubile นั่นเองครับ เพชร 60 เม็ดนะครับ ตรงขอบแล้วก็เพชร 12 เม็ดตรงหลักชั่วโมง ไซส์อยู่ที่ 35 มิลนะครับ พื้นหน้าปัดนี้จะเป็นหน้าปัดเปลือกมุกนะครับ หรือว่า Master of Pearl นะครับ MOP นั่นเอง ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 171,200 บาทนะครับ เป็นเครื่อง 80 ชั่วโมงนะครับNivachron และก็การรับประกันตัวเครื่องของ Rado เราเนี่ยรับประกัน 5 ปี เดี๋ยวผมก็เขย่าเขย่านิดนึงครับ automatic อันนี้เครื่องก็เริ่มเดินแล้ว ด้านหลังจะมีบอกเลยนะครับ อันนี้โชว์เครื่องด้านหลังสวยงาม เดี๋ยวเอาขานาฬิกาออกก่อน อันนี้ให้ดูครับ ตัวนี้ผม wrap พลาสติกไว้สวยงามนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนั่นเอง ก่อนที่นาฬิกาจะถึงมือลูกค้าทุกท่านนั่นเองครับ รุ่นนี้จะเป็น R30230902 ครับ ตัว body ตัวเรือนครับเป็นสี rose gold นะครับ มาพร้อมกับสีขาวนะครับ ที่เป็นวัสดุไฮเทคเซรามิก buckle 3 ทบล็อก ประมาณนี้ครับ ถือว่า buckle แบบหนาอย่างดีเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยการใช้งานก็นี่ครับกดลงง่ายๆแบบนี้ สนใจลองสินค้าเรือนจริงก็แวะมาขึ้นข้อมือดูได้นะครับ ที่เคาน์เตอร์ Rado Central World ด้านนี้ก็จะบอกนะครับรายละเอียดนะครับ Stainless Steel ตัวนี้นะครับ แล้วก็ sapphire เคลือบตัดแสงทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้ากระจกทั้งด้านในด้านนอกเลยนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้ก็จะเห็นเงาสะท้อนเยอะหน่อยเพราะว่าเนื่องจากผม wrap พลาสติกหุ้มไว้อยู่นะครับ ตอนนี้แล้วก็ Stainless Steel ตัวเครื่อง 80 ชั่วโมงครับแล้วก็เขียนไว้ ตัว Nivachron ต้านทานสนามแม่เหล็กนะครับ Adjust File Position ก็คือเลข 5 นะครับ ตัวนี้ การทดสอบความเที่ยงตรงของนาฬิกาด้วยการวาง 5 ลักษณะ 5 แบบนั่นเองครับ แล้วก็ตัว T ก็โชว์เครื่องด้านหลังนะครับ อันนี้ 5 บาร์ก็กันน้ำความดัน 50 เมตรนะครับ MOP ก็ Master of Pearl Jubilee Super Jubilee นะครับ Diamond High Tech Ceramic แล้วก็ตัวสาย PVD Steel นะครับ ก็คือเคลือบ PVD Rose Gold รุ่นนี้เป็นรุ่นที่โปรโมทอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็มีที่ Rado Central World เรานะครับ สนใจแวะมาขึ้นข้อมือ เดี๋ยวผมขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ ไซส์ 35 มิล แต่ถ้าขึ้นข้อมือผมอาจจะดูเล็กหน่อย อันนี้สำหรับนาฬิกาเรือนของคุณผู้หญิงนะครับ สวยงามจริงๆครับ ตามนั้นครับ สวัสดีครับ